ชัดไหม
มั้ง
ชัด
ยินดังๆนะ
ชัดเจ๋วไหม อ่าเดี๋ยวพี่บอก
เดี๋ยวมาก
โอเค พี่สตาร์ทไงอะ
น่ากลัวอ่ะแป๊บนึง โอเคโอเค
อะไรยังไม่ อ่าอ่า
เชี่ยน่ากลัวจริงมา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 
เอาได้ไหมไปข้างบนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฟก
ไปเลยเหี้ย
ออกดิ
เอาเว้ยกดทีเดียว
โอเค นี่เป็นไปเลย ไอ้มึงน่ากลัวกับผีเนี่ย เฮ้ย
เอา อันนี้คือพี่เหรอ
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
กูจับมันไม่ได้มันตีกูไอ้เหี้ยอ้วน
ไอ้รีเฟกตายเป็ดเหี้ย
กูขอโทษ
เฮ้ยรีเฟก
ไอ้เหี้ย พี่จะเอา
เฮ้ย
ผมปิด
เอ้า
เอ้าทำไมอ่ะ
เฮ้ยรีเฟกยังไม่ได้ไปตังค์ที่เหลือที่เหลือเลยเฮ้ย
เอาได้แล้ว ไอ้เหี้ย
พี่ตกใจเสียงรีเฟกอย่างเดียวเลย
ทำไม ผมยังไม่ได้ทำอะไร
เสียงอ้วนมาก เฮ้ย
อ้าว
ห้องนี้ดูมีอะไรอะ
ใช่
มีไหม
แต่ผมว่าไม่มีอะไรหรอก
พี่ก็ว่างั้นแหละ เงียบ
ผมจับมันได้อะ ไอ้ หนูจับมันได้ เหี้ย